นั่นแหละครับผมนะอืม เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมพูดได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับผมนะผมน่าจะพูดได้นะไม่เป็นไรหรอกผมผมไม่ว่ากันว่าเพราะผมก็ยอมรับอ่ะ เพราะผมทำเป็น Livestream อ่ะเนาะผมแบบจริงๆอ่ะผมควรจะตัดเป็นไฮไลท์แหละอะไรที่มันดูวนๆซ้ำๆอ่ะมันก็ใจเนี่ยเนาะผมผมว่าผมพูดได้แหละ ผมตามเพจเขาอยู่นะผมผมเคยพูดไปแล้วว่าเพจนี้เป็นเพจที่ผมตามมานานมากแล้วจริงๆนะว่าผมตามตั้งแต่เข้าใจว่าเขาเคยเขียนในเด็กดีด้วยมั้งนะครับผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมขออภัยด้วยถ้าผมจำผิดนะ <coughs> สอบถามหน่อยมีคนชอบแนะนำช่อง ANIBON เฮ้ยมีคนแนะนำเยอะขนาดเลยเหรอจริงว่า <laughs> ในเพจแกเหรอนะในเพจของแบบดูการ์ตูนอย่างแมวใช่ไหมล่ะครับผมนะมีคนชอบแนะนำช่อง ANIBON คือสมัยก่อนผมดูนะแต่ยอมรับว่าผมไม่ได้ดูทุกคลิปเข้าใจฮะอ่ะ ช่วงนี้จบไม่ได้ดูคลิปช่องนี้จบสคริปต์มาเพราะยาวนะแล้วมันพูดวนนะเออสองสามรอบมั้งคือพูดประโยชน์ซ้ำบ่อยมากแกไม่จดสิ่งที่จะพูดเลยเหรอ มันแบบ มันเป็นไลฟ์แบบบางทีนะมันก็คิดอะไรออกก็พูดนะ <laughs> ประมาณนั้นเน้นเน้นเป็นแบบ Livestream ไปเรื่อยๆครับผมนะไม่ได้แบบไม่ได้ทำเป็นคลิปแบบประมาณว่าจะต้องเน้นแบบนี้ไงเออนะครับมันก็เลยดูยาวดูอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ และช่องนี้มีปฏิสัมพันธ์กับคนเม้นเยอะมากในขณะเล่าเรื่องไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันทำให้เรื่องที่เล่ามันไม่เข้าฝั่งเออจริงวะ <laughs> ก็จริงอะ <laughs> เนี่ยเรื่องเรื่องวันนี้ไลฟ์วันนี้คือไลฟ์อะไรฮะเนี่ยไลฟ์วันนี้คือไลฟ์อะไรเออเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไลฟ์วันนี้คือไลฟ์อะไร <laughs> เห็นไหมก็จริงเขาก็พูดถูกเว้ยคือจริงๆอะผมผมว่านะมันมันควรจะตัดเป็นไฮไลท์แหละช่องผมซึ่งผมก็ไม่ทำเพราะผมก็ขี้เกียจแหละผมพูดอะไรก็บางทีผมขี้เกียจแล้วก็ผมก็แบบเปื่อยด้วยเลยด้วยฮะมันแบบมีเรื่องให้จัดการเยอะอะไรเยอะบางทีแล้วแบบมันก็เนี้ยเนาะใช่ไหมบางทีเราก็แบบ เราขี้เกียจแหละเอางี้แล้วกันเราเราแบบยังไม่แบบยังไม่มีแบบแรงในการคิดอะไรเพียงพอต่างๆนานานะครับผมนะมันโรงเรียนนิยมยอดคนทุนนิยมตรงไหนไลฟ์นี้ใช่ไหมฮะ ต้องบอกว่าอะไรนะโรงเรียนนิยมแบบยอดคนเอาตัวรอดเก่งแล้วก็ทุนนิยมสำหรับคนที่แบบว่าถ้าใครมีเงินเยอะก็สามารถเอาตัวรอดได้นี่เป็นไงผมแถแล้วครับว่าผมยังอยู่ในเรื่องผมอยู่เว้ยผมยังอยู่ในเรื่องของผมอยู่ว่าโรงเรียนนิยมยอดคนเอาตัวรอดเก่งเออ <laughs> โรงเรียนนิยมยอดคนเอาตัวรอดเก่งในการศึกษาไทยถ้าใครมีทุนนิยมก็จะสามารถแบบเรียกว่าไงเลยนะสามารถที่จะเออไปอยู่ในระดับที่ดีกว่าได้เลยได้นะตรงนี้นะเคยปล่อยมุกตลกคนมาแนะนำช่วงนี้ไปว่าถ้าผมไม่ดูจะน้อยใจไปแขวนคอตายต้นผักชีหรือเปล่ากลัวคนแนะนำช่องนี้เป็นติ่งโอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ติ่งผมแรงขนาดเลยวะติ่งช่องผมเนี่ย คือติ่งช่องผมนี่เป็นอารมณ์แบบเพราะเพราะหลายคนเวลาเวลามองแบบเป็น ANIBON ผมก็เคยไปอ่านในที่อื่นอะไรอยู่แหละก็คือประมาณว่าเขาก็จะบอกประมาณว่าเออเนี่ยไอติ่งช่อง ANIBON แม่งแบบ มันชอบแบบมันทัวร์ลงมันแบบมันชอบด่ามันชอบเถียงนี่เหรอคือคือคืออันนี้จากส่วนตัวผมนะเพราะว่าคนปกป้องผมแทบจะแทบไม่มีเลยมั้ง <laughs> เอาจริงปะ ไม่น่าจะมีเลยนะ เพราะว่าแบบเวลาเวลาเวลาเกิดเรื่องอะไรมาก็ตามผมว่าแบบมันเหมือนกับคือจะว่าไงดีคนแบบไม่ได้สนใจเรามากกว่า เอางี้ละกัน เพราะว่ารู้ว่าแบบมันก็เป็นแบบเหมือนกับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปประมาณนั้นอะไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าติ่งแบบประมาณแบบประเภทแบบปกป้องแบบ คือที่ผมหมายถึงคือแบบเหมือนกับประมาณว่า เพราะว่าหลายคนก็จะคิดว่าเวลาเวลาแบบสมัยก่อนนะตอนที่ผมทำแบบพวกรีวิวที่มันแบบ ยาวๆอะไรอะนะเออ จะจะประมาณว่าเหมือนกับแบบเนี่ยคือแบบติ่งช่อง ANIBON เนี่ยนะมันจะเป็นติ่งที่แบบว่าชอบแบบชอบปกป้องชอบแบบเออแบบเหมือนกับใครพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วแบบคนในช่องมันในตัวเจ้าของช่องมันจะต้องถูกหมดอะไรหมดอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะติ่งแบบสลิมอ่ะประมาณนั้นมั้งแต่ผมว่าผมไม่เคยเจอนะส่วนตัวคือคือผมกับผมเองอะผมไม่รู้สึกแบบเจอตรงๆแบบนั้นไงนะครับผมมีแต่คนซ้ำมากกว่าตอนที่เห็นจริง <laughs> เออมีแต่คนซ้ำผมมากกว่าเว้ย ไม่ได้แบบจะเรียกว่าไงนะคือมีแต่คนซ้ำผมผมว่ามันไม่ได้มีเป็นอารมณ์แบบประมาณว่ามีปกป้องนะมีแต่ซ้ำนะ เออใช่ไหมล่ะแต่ก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะผมก็ยอมรับว่ามันก็แบบ จะเรียกว่าไงดีคือเราก็ไม่ได้แบบ perfect อะเอาจริงครับว่าเราก็พยายามแบบปรับแก้อยู่เลยอยู่แต่ว่าพอดีมันก็เพลินด้วยนะบางที <laughs> พูดยากเลยนะพูดยากในเรื่องนี้เออ
ปู่เป็นประเด็นในพันทิปกับเฟซบ่อยนะ ส่วนใหญ่ไปแนวเค้าไม่ถูกใจปู่บ่อนอนิเมะที่เค้าชอบ
อ๋อก็รีวิวสมัยก่อนแหละครับผมคือผมเป็นประเภทหนึ่งที่ผมไม่ค่อยลบรีวิวเก่าเอางี้แล้วกันนะฮะเออคือเอาพูดไปเลยแล้วกันอย่างรีวิวโยโกโซเนี่ยไอรีวิวโรงเรียนนิยมยอดคนเนี่ยก็ยังอยู่อะแล้วทุกวันนี้ผมยังโดนด่าอยู่ คือผมผมเป็นพวกโรคจิตอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยลบตัวมาเป็นคลิปรีวิวเก่าผมเพราะถือว่ามันก็เหมือนกับเป็นแบบจะเรียกว่าไงดีมันก็เหมือนกับเป็นบทเรียนของเราประมาณนั้นมั้งเออเป็นตัวของแบบ จะเรียกว่าสิ่งที่เราเคยทำไว้อะเราก็ไม่อยากลบเพราะเรารู้สึกว่าแบบเออก็ถือว่าเป็นนี่เราไงมันก็เป็นความทรงจำของเราอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเป็นตัวอะไรมาก่อนเราเคยเป็นแบบในมุมมองแย่แบบนั้นมาก่อนเราก็แบบจะได้จำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะครับผมนะเออ นั่นแหละครับผมนะเราก็จะได้จำไว้ว่าแบบจะได้ว่าไงนะเราเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยก็ว่าไปถูกไหมล่ะใช่ไหมเออ นะครับผม แต่บางคนเขาเคยบอกผมอย่างนี้เขาเคยบอกแบบประมาณว่าเหมือนกับแบบเออเวลาดูของผมเนี่ยมันก็เหมือนกับเน้นดูเพลินๆถูกปะล่ะเน้นดูแบบเหมือนกับแบบเปิดฟังไปเรื่อยอะบางทีไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะฟังแบบตลอดหรอกจริงๆแล้วว่าคือเพราะเพราะผมก็ไม่ได้แบบว่าเป็นอารมณ์ที่แบบว่าจะแบบอยากให้ทุกคนฟังตลอดอยู่แล้วแหละเอาจริงแล้วป่ะคือบางคนก็เล่นเกมไปก็เปิดฟังไปบางคนก็ทำวิจัยทำงานก็เปิดฟังไปเรียนไปก็เปิดฟังไปอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เบื่ออะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะใช่ไหมฮะเออ คือคือหลายคนอาจจะเป็นในแนวนั้นกันไงคือไม่ได้เป็นในแนวแบบประมาณว่าคือผมผมไม่ได้เป็นคลิปแบบ ที่แบบเรียบเรียงมาแบบจะต้องเป๊ะจบภายในสิบนาทีอะไรเงี้ยพอเข้าใจใช่ปะอืมมันก็ใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจเราก็ดูคุยก็ประมาณนั้นอะแล้วก็ เขาเขาก็จะเน้นประมาณว่าบางทีอะไม่อยากให้มันมีสคริปต์เยอะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับในเชิง reactionary ไงคือเหมือนกับเป็นในเชิงแบบให้มาแบบอย่างเช่นแบบเนี่ยบางคนแบบส่งอะไรแบบนี้มาผมก็แบบว่าโอ้เหรอน่าสนใจดี <laughs> อะไรเงี้ยมันก็จะแบบใช่ไหมเออเพราะบางทีถ้ามันสคริปต์สคริปต์มามันจะแบบดูไม่แบบมันดูไม่ค่อยส่งไงประมาณนั้นนะครับผมนะแต่ผมเข้าใจจริงๆนะผมเข้าใจผมเข้าใจเออนะครับผมเข้าใจว่าแบบมันประมาณว่า คือถ้าให้ผมเทียบผมว่าน่าจะคล้ายๆกับคนนี้มั้งถ้าเป็นสตรีมเมอร์ต่างประเทศอะ น่าจะคล้ายๆฮัสซันมั้งเออฮัสซันในช่อง Twitch อะตอนเนี้ยผมแบบเป็นคล้ายๆแบบนั้นอะคือประมาณคิดแล้วเราก็แบบไอ้นี่ไปเลยก็แบบ <coughs> แล้วก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆมีประเด็นอะไรน่าสนใจเราก็แบบโยงไปเรื่อยอย่างงี้ละกันอะเราไม่ได้แบบว่าเหมือนกับจะต้องประมาณว่าต้องแบบพยายามเซตอยู่ที่ topic ใด topic หนึ่งนี่ถูกป่ะใช่ไหมเฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนนะเว้ยว่าแบบอันนี้คือแบบทุกคนก็แยกแยะด้วยอะไรด้วยก็คือว่าเขาไม่ผิดนะเขาเสนอแบบนี้ดีแล้วล่ะครับผมจะได้แบบเขาเรียกว่านะแบบคือเก็บมาคิดเก็บมาอะไรด้วยถูกไหมล่ะครับนำมาปรับปรุงนำมาแบบจะปรับใช้ในชีวิตอะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะใช่ไหมครับผมนะแบบนี้ดีแล้วนะคือแบบเขาเขาเป็นเพจเพจหนึ่งที่ผมก็เคารพมากๆผมบอกไว้ก่อนนะเพจดูการ์ตูนอย่างแมวเนี่ยถูกไหมล่ะครับผมนะเนี่ยตั้งแต่เด็กดีอะผมจำได้อยู่เออเขาเคยเขียนเด็กดีอยู่ทุกวันนี้ก็เขียนอยู่นะผมขอโทษ <laughs> นะครับผมเออเขาแบบดูการ์ตูนเยอะมากจริงๆแล้วว่าแบบเป็นพวกแบบซีรีส์มังงะเป็นอนิเมะอะไรต่างๆแบบเยอะมากเลยมากอะ แล้วผมรู้สึกว่าแบบเขาเป็นหนึ่งในแบบอาจจะบอกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านนี้ถูกไหมล่ะครับผมนะเออ
ผมชอบดูพี่เฉพาะท็อปิกการเมืองกับข่าว
เขารีวิวแบบหลายเรื่องมากถูกไหมล่ะครับนะใช่ไหมรีวิวหลายอย่างอะไรเงี้ยนะตอนมาดูเป็นแรกผมคิดว่าไอ้แว่นเฮี้ยนี่แม่งแบบซาเวจดีว่ะ ตั้งแต่โดนจ่าพิชิตด่าก็เบาลงดีนะอ๋อเหรอ
ตอนผมดูปู่แรกๆ ผมคิดว่าไอ้แว่นนี่แม่งซาเวจดีว่ะ แต่ตั้งแต่โดนจ่าพิชิตด่าก็เบาลงดีนะ
ก็มันก็เป็นวัยรุ่นอ่ะคุณมันก็เป็นวัยโง่ๆอ่ะตอนนั้นอ่ะนะผมผมก็ยังโง่ๆอยู่ผมก็ยอมรับเออ
แต่ปู่ไม่ได้หล่อพิกชาร์ตกล้ามโตเหมือนฮาซานนะปู่คีแฟนะ
เข้าใจ เออจริงจริงจริงผมไม่ขี้แพ้ไม่เหมือนฮัสซันใช่ไหมฮัสซันเขาแบบจะเรียกว่าไงนะฮัสซันเขามีความแบบนี้ไงเขาจะเป็นแบบ Twitch streamer ที่แบบว่าเขาแบบดูกล้ามใหญ่ดูอะไรอยู่ใช่ไหมแต่เราแม่งแบบเราสวยไง <laughs> ฮัสซันเขาหล่อแต่เราสวยไหมอาย <laughs> พอดีเราสวยนะอยู่เออ เจอช่องปู่บ๊อบเดียทีวี <laughs> อะไรตอนนั้น เนี่ย เนี่ยนะตื่นเช้าทำไมพวกคุณไม่เข้าเรียนอะไรกันเออทำไมพวกคุณไม่เข้าเรียนอะไรกันไอเดียทีวีอะนะโอ้แม่งเลย คิดถึงอยากกลับไปดูอีกว่ะเอาในร้อยเดียวทีวีเอานะอืมเอาตรงๆผมไม่ค่อยกล้าดูรายงานเมเท่าไหร่เพราะความเห็นในบางเรื่องไม่ตรงกับปู่นั่นแหละเข้าใจเอานะคือเรื่องนี้ผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องปกตินะจริงๆนะปะ เพราะว่าคือคือมุมมองในการรีวิวอะ ถ้าไม่ได้เป็นแบบสายแบบเป็นอารมณ์แบบแค่ให้ข้อมูลอย่างเดียวอะแล้วก็พูดแบบประมาณว่าไม่ต้องแบบลงลึกมากไม่ต้องแสดงตัวปักธงอะไรชัดเจนมากอะคือสายนี้มันเป็นสายที่ยังไงก็ต้องมีคนแบบทั้งชอบทั้งเกลียดอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมครับผมนะใช่ไหมอืมเพราะเวลาเราพูดไปอะไรไปก็คือแบบมันมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะสามารถโน้มน้าวทุกๆคนได้อะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะใช่ไหมมันเป็นอะไรที่มันก็ต้องเป็น controversial แล้วล่ะซึ่งที่จริงก็ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งคือว่าเอาอย่างน้อยก็เปิดโอกาสเปิดช่องให้แบบว่าเราได้คุยกันอะไรกันเนาะแลกเปลี่ยนความเห็นกันแต่บางทีก็ยอมรับว่ามันก็มี toxic ด้วยอะไรด้วยแต่มันก็เนาะเออบางคนเขาจะบอกอย่างงี้เขาบอกประมาณว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยรีวิวอนิเมะแบบจริงๆจังแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ก็แบบดูมีความแบบอ่อนลงดูมีแบบจะเรียกว่ามัน balance มันไม่มีความแบบเดือดดาลมันไม่มีเป็นการปักธงที่ชัดเจนเดี๋ยวนี้เหมือนกับพยายามจะพูดเอาใจพยายามจะพูดแบบเป็นลักษณะแบบเรียกว่าไงดีเหมือนกับเน้นในการแบบนั่งกลางเยอะเกินไปจนมันดูน่าเบื่อจนมันดูไม่มีมิติ มันดูไม่มีสไตล์ในการแบบสอดแทรกอารมณ์เข้าไปทำให้แบบว่ามันเป็นรีวิวที่มันมีน้ำหนักของในเชิงแบบความรู้สึกร่วมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะเออหลายคนเขาก็บ่นอย่างเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ทำถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะผมก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้กับประมาณว่าเป็นพวกประเภทแบบคอนเทนต์แบบ จะเรียกว่าไงรีวิวแรงๆอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นไฮกาเดสไปอะนะ <laughs> แต่ไฮกาเดสไปกูแซวแบบแบบ <laughs> พอเรื่องมันก็ไม่ค่อยมีอะไรรีวิวอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าแบบผมก็ต้องแบบนั่งแซวงั้นกับเรื่องอ่ะเออจริงๆไฮกาเดสไปเนี่ยนะครับผมไอคลิปที่แบบน่าจะแบบโด่งดังที่สุดในปีที่แล้วของผมเนี่ยไฮกาเดสไปเนี่ยผมรีวิวจบให้ได้ภายในสิบนาทีเลยก็ได้เอาจริงๆแล้ววะไม่สิบสิบนาทีไม่ถึงนี่น่าจะมานาทีเดียวนาทีเดียวผมก็รีวิวจบได้เว้ยแต่ถามว่าผมยืดทำบ้านเลยตั้งสองชั่วโมงที่ผมยืดก็เพราะว่าแบบ มันไม่มีอะไรพูดอ่ะแล้วผมก็ต้องรอเรื่องอื่นไงเพราะว่าถ้ารอเรื่องอื่นไปปุ๊บมันก็จะหาเรื่องคุยได้เยอะกว่ามันก็จะแบบมีอะไรให้คุยมากกว่าไงเพราะถ้ารีวิวจริงๆอ่ะพูดไปเลยแล้วก็รีวิวจริงๆอ่ะแป๊บเดียวแหละไม่ถึงหนึ่งนาทีเสร็จแล้วไฮกาเดสไปก็บอกว่าเป็นอนิเมะการ์ตูนต่างประเทศที่พยายามจะเป็นเรื่องอนิเมะเนี่ยญี่ปุ่น
ปู่เหมือนดอมอะที่รับทุกคนมาเป็นแฟมิลี่
เห่อเขาเรียกว่าแบบเป็นการเห่อตามกระแสทำไม่ได้เรื่องตีความไม่ถูกตีความผิดเนื้อเรื่องไม่มีจุดที่น่าสนใจตัวละครไม่มีเสน่ห์บทพูดน่ารำคาญการกำกับน่าเบื่อแอนิเมชันไม่มีความโดดเด่นที่ดีเพียงพอนอกจากความไหลลื่นในบางช่วงแต่ความมีมิติการดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความโดดเด่นพอสมควรมีความโดดเด่นแทบจะไม่มีจุดที่น่าสนใจเพียงพอเลยด้อยกว่ามาตรฐานของการ์ตูนตะวันตกหลายๆเรื่องและต่อให้พยายามจะเป็นการ์ตูนตะวันออกการ์ตูนญี่ปุ่นก็แทบจะทำไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวในเชิงของแบบเป็นเสน่ห์เอกลักษณ์แล้วก็ตีความที่แปลกใหม่แล้วก็ที่ดีเพียงพอจบแค่นั้นนะฮะหากได้สบายได้ผมรีวิวนะแบบสั้นๆแต่ถามว่าก็นั่นแหละที่ยาวเพราะว่าจะพยายามนี่ไง <laughs> หาเรื่องด่ามานะครับผมนะเออเหมือนเหมือนดอมไม่แหมมันก็ดูอวยไปถ้าเป็นอย่างนั้นเออก็ก็ถามว่าเป็น family ไหมก็พอได้แหละครับผมก็แบบผมก็หาเพื่อนคุยอ่ะผมพูดตรงๆเวลาผมไลฟ์นะผมก็เหงาอ่ะผมก็ไม่ได้มีใครอยู่ใช่ไหมผมก็เคยผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าที่ผมทำในบททุกวันนี้ก็เพราะว่าผมเหงานั่นแหละเออมันเริ่มต้นจากความเหงาก่อนคือเราดูกับตัวคนเดียวแล้วเราไม่มีใครคุยด้วยแล้วเราก็เลยทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะได้คุยกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะอืมคนส่วนใหญ่เขาดูคลิปรีวิวเพื่อดูว่าคนคิดตรงเขาไหมมากกว่าที่หาความเห็นแบบไอ้เนี้ยเนาะ ก็เข้าใจครับผมนะเออเป็นเรื่องปกติคุณมันมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกความจริงแล้วมะเป็นเรื่องปกติครับผมอืมมันเป็นเรื่องปกติมากเนี่ยออกนอกเรื่องเลยเนี่ยเออ <laughs> เนี่ยออกนอกเรื่องเนี่ยแต่ผมว่าไหล flow อย่างงี้มันก็อาจจะดีกว่ามั้งใช่ไหมล่ะเออไหล flow อย่างงี้คือเราก็แบบไปเรื่อยๆแหละคุณไม่ได้แบบซีเรียสมากคือเดี๋ยวนี้ผมก็เน้นเป็นแนวพูดคุยแล้วล่ะนะครับผมหรือเปล่าวะ มันจะมีรายงานในเมะเนี่ยแหละที่รายงานในเมะมันยังเป็นลักษณะของแบบนี้ไงแต่คนก็จะบ่นนะรายงานในเมะเนี่ยแป๊บนึงนะคือคืออย่างนี้ตัวของแบบเป็นรายงานในเมะเนี่ยเรื่องนี้มันแบบอันนี้อันนี้ผมคุยตั้งแต่ซีซั่นแล้วแล้วล่ะคือรายงานในเมะเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ผมก็คือบอกว่าจะไม่จัดลำดับรายสัปดาห์แล้วนะแต่ว่าพอไปมาก็กลับมาจัดลำดับรายสัปดาห์ต่อถูกปะ ทีเนี้ยตอนช่วงที่ผมไม่ทำลำดับรายสัปดาห์น่ะคนก็จะบอกประมาณว่ามันไม่สนุกเลย มันไม่มีความตื่นเต้นมันไม่มีความลุ้นมันไม่มีความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนกับมันเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าให้คนได้มานั่งแบบเถียงกันอะไรกันอะไรวันอย่างนี้ถูกปะแต่พอแบบพอพอมีรายสัปดาห์ไปก็จะประมาณว่า พอมีแบบเป็นลำดับประจำสัปดาห์หรือยังไงก็จะมาเป็นอารมณ์ที่ว่าอุ้ยเนี่ยคือแบบ เดี๋ยวมันแบบอะไรวะแบบอุ้ยแม่ง bias แม่งแบบอคติแม่งดูไม่รู้เรื่องแม่งดูไม่ถูกต้องอะไรนู่นนั่นว่าไปถูกไหมใช่ไหมเออคือแบบบางทีก็เครียดเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ก็มันนะถือว่าเป็นแบบจะเรียกว่าตอนนี้เปิดบ่อนใช่ไหมครับผมถูกว่าอืมตอนนี้ต้องลำดับแล้วเพราะมีผีพนันใช่ไหมครับผมนะเออได้อย่างเสียด่างเนาะเป็นเรื่องปกติแหละถึงเวลานั้นนะครับนะเรื่องปกติก็เข้าใจแหละครับผมนะปัญหาที่เคยเห็นมันผ่านคือช่องแชทถ้ามีคนเปิดประเด็นเกลียดเรื่องไหนเรื่องนั้นจะถูกแซะไปเรื่อยๆแม้ผ่านไปหลายเดือนนะครับผมนะและกลุ่มนี้จะเสียงดังพิมพ์ซ้ำเยอะกว่าคนดูปกติเลยดูเหมือนมี hater มารวมกันเยอะกว่าช่องแชทช่องอื่นๆแม้เจ้าตัวจะมีการเบรกสร้างไปแล้วก็ตาม ช่องแชทเห็นด้วยไหมตรงนี้เออใส่ในบางเรื่องอะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะครับผมนะใช่ไหมครับผมนะอืมแกค่อนข้างด้นสดแต่จะด้นสดในช่วงประมาณกลางไลฟ์ถึงท้ายไลฟ์แต่ตอนที่ประเด็นต่างๆนานาจะพูดหมดแล้วส่วนต้นแกจะละเลยพฤติกรรมนิดนึงและเข้าสู่ประเด็นทีหลังในประเด็นต่างๆที่แกพูดบางประเด็นแกพูดแกจะรู้แค่ผิวเผินแต่ถ้าในเชิงลึกแกจะไปดูประเด็นนั้นใน ในไลฟ์กับคนดูแกเลยเรื่องที่แกจะคุยกับคนดูบ่อยใช่แกคุยกับคนดูบ่อยจริง แต่ถ้าจะให้แถให้แกหน่อยก็คือแกมองว่าคนดูเหมือนเพื่อนคุยแบบบางครั้งก็คุยกันในแบบคุยในประเด็นบ้างคุยนอกประเด็นบ้างมันก็เลยมีบางครั้งที่แกคุยนอกประเด็นบ่อยอยู่ก็เนี่ยเนี่ยตัวอย่างเนี่ย <laughs> เออแกเป็นคนขยันทำไลฟ์มากคือว่าได้ว่าไลฟ์ทุกวันเลยก็ว่าได้นานๆทีเห็นแกพักบ้างซึ่งการที่แกทำอะไรทุกวันมันก็เลยมีคลิปที่ต่ำจากไฮไลท์หรือไฮไลท์น้อยพูดประโยชน์ซ้ำบ่อยอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะจากที่ดูมาไอการพูดซ้ำบ่อยของแกเหมือนจะน้อยลงคือยังมีพูดประโยชน์ซ้ำบ่อยอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ซ้ำบ่อยจนน่ารำคาญผมก็พยายามปรับอยู่เรื่องนี้ว่ามาอืมต้องพยายามกันไปฮะข้อเสียอย่างหนึ่งคือช่องแชทบางคนใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมคือไม่ใช่ว่าแกปล่อยนะแกก็พยายามจะห้ามบะห้ามช่องแชทด้วยนะว่าอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้แต่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งพอแกก็อยากให้ช่องแชทแสดงความเห็นอิสระแต่ถ้าช่องแชทที่ใช้แสดงความเห็นไม่ดีแกก็จะแย้งติเสมอแต่ถ้าหนักจริงๆแกก็แบนนะฮะถ้าถามว่าแกได้จดสคริปต์หรือสิ่งที่แกพูดบ้างไหมแกก็มีจดอยู่บางคอนเทนต์เช่นสัมภาษณ์กลุ่มอะไรอย่างนี้แต่นั่นก็คงเป็นเพราะสัมภาษณ์ด้วยแหละก็เลยต้องจดสคริปต์ไว้ด้วยแต่ถ้าถามว่าจะแนะนำให้ติดตามแกไหมก็แนะนำให้ลองดูไลฟ์แกก่อนจะถูกใจหรือไม่ก็ไม่เป็นไรผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ติดตามแกมา และอยากให้แกและช่องแกเติบโตและมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละครับผมเชื่อ อ๋อคุณเองเหรอคุณสวัสดีโหกูจะร้องไห้ โอ้ <laughs> โหจะร้องไห้ขอบคุณนะครับผม ตอนนี้เป็นสลิมเลิฟไลท์ โดยรวมถือว่าเป็นช่องที่ดีแม้จะแรงบ้าง แต่สำคัญที่ช่องแชท hater โคตรเยอะ กูรูโคตรเยอะผู้รู้ผู้ตัดสู้เยอะเกิน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีพวกแบบนี้อยู่ทุกๆช่อง ตัวเองแกก็พยายามปรามและควบคุมได้ดีอยู่ แต่ยอมรับในความขยันและความสม่ำเสมอในการไลฟ์นะ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบการโวยวายเท่าไหร่อ๋อเหรอ เฮ้ยผมโวยวายโวยวายเยอะไปจริงเหรอ เพราะบางทีมันก็ดู cringe ถูกไหมเฮ้ยผมว่าผมแบบเบาลงกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะจริงๆหรอปะหรือเปล่าวะหรือว่ายังเยอะอยู่ไอ้แล้วโวยวายโวยวายที่เหมือนกับ monkey ป่ะใช่ไหมดูเหมือนกับลิงใช่ไหมเออแต่เข้าใจว่ะเข้าใจเข้าใจเฮ้ยมันดูเยอะไปใช่ไหมบางทีก็แบบนะหรือหรือว่าไงสลิม roleplay เหรอใช่ไหมอ๋อบางทีแบบมันไอ้นี่มันดูเหมือนดังไปอะไรไปใช่ไหมครับผมนะตอนใส่เสื้อเหลืองเหรอเอาจบแล้วเฮียก็ก็ character มันเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> จะให้ผมทำยังไงอะก็เวลาแบบเวลาเวลาที่ผมเป็นแบบอย่างนั้นอะ character มันเป็นอย่างนั้นไงก็ character คนประเภทนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะโอ้ pussy yes fight for the country let's go
ปู่กลายเป็นสลิ่มแล้วเหรอคะ
for the Thailand for the Thailand for the country ไปครับผมเพื่อประเทศไทยของเราครับผมเพื่อประเทศชาติของเราที่ปลอดนักการเมืองชั่วทุจริตคอร์รัปชันครับผมนั่นแหละครับผมเราสู้เข้าไปฮะ
ผมดีใจที่ให้ปู่ไปนะมันคุ้มค่ามากผมเก็บไว้ก็เสนียดจัญไรกับชีวิต
เย้เป็นไงเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงครับผมนะเออคุณไม่เห็นความล้ำค่าของสมบัติที่คุณให้กับผมมาครับผมมันมีความล้ำค่าเป็นอย่างยิ่งครับผมมันเป็นสิ่งที่ผมผมบอกได้เลยครับผมจะเก็บให้ลูกหลานผมได้ดูครับผมว่าผมเป็นวีรชนกล้าที่กล้าออกมาต่อต้านกับอำนาจชั่วอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทยของเราครับผมคุณกล้าหรือเปล่าพวกคุณที่นั่งอยู่เนี่ยดูในคอมเมนต์กล้าหรือเปล่าเคยมีวีรกรรมอะไรหรือเปล่าเคยช่วยประเทศชาติอะไรบ้างนอกจากนั่งคอมเมนต์ใน Twitter ไปวันๆเอาแต่นั่งบ่นด่ารัฐบาลไปเรื่อยตัวเองทำอะไรบ้างเคยออกมาต่อสู้ประเทศชาติเปล่า เคยทำอะไรประเทศชาติบ้างเปล่าถ้าไม่เคยทำอย่าพูดครับผมอย่าพูดนะ เรานั้นภูมิใจครับผมเราภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นคนไทยครับผม ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมแสดงไม่เนียนเว้ยเดี๋ยวหาว่าแบบเว้ยนี่แม่งไม่รู้จริงได้ใส่ร้ายป้ายสีกันอะไรอย่างงี้ถูกว่าเออก็แบบก็แบบ ก็เขาเป็นอย่างนั้นกันจริงๆ <laughs> ผมดูหลายคลิปของแกนะครับผมนะดูรายการของแกก็รู้สึกว่าช่วงหลายคลิปที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แกก็พยายามปรับหลายอย่างเยอะจนน่าฟังขึ้นมีการออกมุกมากขึ้นอธิบายอะไรมากขึ้นพยายามพูดที่มีเหตุผลมากขึ้นจนผมรู้สึกว่าก็ไม่แปลกที่คนจะชอบแต่มันแค่ไม่ถูกจริตผมนิดหน่อยในฐานะคนที่ดูและวิเคราะห์ละเอียดนะครับผมนะอย่างข้อดีที่ ยกอะไรเนี่ยพ่วงมาบ้างบางคลิปก็รู้สึกน้อยหรือไม่มีด่าในไม่ห่วยนู่นนี่นั่นอย่างช่วงหนึ่งที่รีวิวนานะอ่ะ <coughs> น้องเจ็ดนะครับผมนะนานะมันมีหลายส่วนที่เป็นสมเหตุสมผลจริงแต่ส่วนที่แกพูดแล้วโวยวายใหญ่ดันเป็นส่วนที่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันก็เข้าใจไม่ยากแต่เขาก็ไม่ทำความเข้าใจเองเหลือหลายครั้งที่มีเมห่วยประจำประจำซีซั่นก็พยายามพูดว่าเป็นเรื่องที่ห่วยที่สุดจนไม่รู้ว่าที่สุดของแกมันอันไหนกันแน่ ผมเข้าใจแหละว่ามันคนละสายในการดู เพราะก็มีบางส่วนที่ผมก็ตกหล่นไม่แน่นเท่าแก อยากเลือกดูอนิเมะเป็นสิบสิบต่อซีซั่นปีหนึ่งผมจะดูอนิเมะถึงแค่ให้ถึงแค่สิบห้าถึงยี่สิบก็เต็มกีก็เต็มกลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีผมคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าแบบการวิจารณ์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะขาดมาตรฐาน บางทีก็อวยบางทีก็ด่า แบบบางเรื่องก็อวยบางเรื่องก็ด่า ทั้งที่ในเรื่องเรื่องนั้นมันมีสิ่งเดียวกัน แต่อีกเรื่องนั้นชม อีกเรื่องนั้นด่าเหมือนกับว่าเขาดูแบบมีคติกับบางเรื่องเช่น Re:Zero Re:Zero ก็ผมก็ไม่ได้นี่มากนะเอาจริงปะ <laughs> หรือเปล่าวะเออที่เป็นปัญหานะก็จริงอะ
แล้วใช่ปู่ปู่โคเรตเหมือนหมอปลื้มเวอร์ชั่นอ่านข่าวอนิเมะนะห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม โหโคตรเหมือนหม่อมปลื้มเลยเวอร์ชันอ่านข่าวในเมะเหรอ <laughs> เหมือนหม่อมปลื้มเวอร์ชันอ่านข่าวในเมะเหรอตายแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผมนะเฮ้ยมันเหมือนขนาดเลยเหรอก็ไม่หรอกมั้งเออโดยเฉพาะรายงานอนิเมะในตัวดีเลยชอบนอกเรื่องนะแต่ผมก็ชอบเอาเอาไงฮะแต่นานเกินไปบางทีก็เลิกเกือบชั่วโมงกว่าจะกลับมาพอแชทเตอร์ผมก็ได้มาเซไอตอนนั้นไงตอนสัปดาห์ที่หกอืมผมยอมรับว่าตอนสัปดาห์นั้นผมก็แย่จริงอะไรจริงครับผมนะสัปดาห์ที่หกที่ผมแบบออกนอกทะเลอะไรอย่างงี้ถูกป่ะใช่ไหมนะอืมแล้วแบบก็งอนก็อะไรอย่างเงี้ยนะอือหือ Daily Dose ไม่ Daily บ่นใช่ใช่ไหมครับผมนะเออพี่กี้พี่ต้อก็บอกว่าเหมือนนะคะเอาหรอจริงวะ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวหาว่าผมไปแซะหม่อมมาอีกอ่ะเออ ผมเนี่ยนะผมอะ ผมชอบมาก ผมว่านะทอมเนี่ยทอมถูกละ <laughs> ล้อเล่นขอโทษนะครับผมนะ <laughs> ขอโทษนะครับผมนะแซวแซวเล่นนะแซวเล่นนะเออคือแบบว่าจะเรียกว่าเป็นเป็นแบบอารมณ์แบบผมก็ดูรายการเขาทุกวันนะครับบอกไว้ก่อนนะตรงนี้ครับผมนะเอาแล้วเอาแล้วใช่ไหมเออเอาแล้วโดนแล้วมึง <laughs> โดนแล้วนะตรงนี้ครับผมนะโดนแล้วเออชอบที่แบบพูดนอกเรื่องนะเพราะทำให้รู้เรื่องอะไรใหม่ที่เราไม่เคยคิดที่จะดูอะ <laughs> ประมาณนั้น เพราะบางทีบางเรื่องผมก็ไม่รู้ว่ามันเคยมีมาก่อนแล้วผมก็นอกเรื่องไปแล้วแบบเอาเฮ้ยชิบหายแล้วมันเคยมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างงี้ถูกไหมแล้วครับผมนะเมื่อกี้มันมีคอมเมนต์หนึ่งแป๊บนึงนะเออ มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผมนะ เดี๋ยวสักครู่นะมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะที่แบบพูดอย่างนี้ผมกลับคิดว่าคนที่พยายามเอาใจทุกคนอ่ะมันไม่ค่อยจริงใจอ่ะคือแบบฟังความเห็นส่วนตัวของคนเล่าคือแบบอยากฟังความเห็นส่วนตัวของคนเล่าอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับผมนะส่วนใหญ่เขาไม่ชอบสิ่งที่เกี่ยวกับอนิเมะอะเนาะเออก็มันก็ดูแปลกดิไม่ไม่ได้แปลกหรอกมันก็เป็นเรื่องที่แบบก็ obvious นะตรงนี้นะผมนะผู้เปลี่ยนไปเยอะนะแต่ก่อนโคตรซาเวจที่ติดตามผู้เพราะอวยอะไรสเลนว่าเป็นตัวละครที่ดีจากอาโนซีโร่ขึ้นชื่อคลิปเหรอ <laughs> เออมันแบบมันเราเรารู้สึกว่าเราดูคือผมอะทุกวันนี้ผมยังคิดว่าตัวเองดูแรงมาอยู่นะเว้ยเอาจริงๆว่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่แรงนะผมว่าตัวเองยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ
สไตล์ปู่เหมือนท็อปหนอนหนังบวกต่อม จีดี
อือหือ
แซดประสบการณ์การดูเยอะข่าวแน่น วิจารณ์ตรงๆไม่อ้อมจริงใจ
ถามว่าผมแน่นมากไหมหรอเอาจริงๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมว่าผมก็ไม่ได้แน่นมากอะไรมากนะจริงๆนะว่าช่วงคอสเพลย์หายไปเออช่วงนี้แบบที่ไม่ได้คอสเพลย์บ่อยเพราะว่าแบบไอ้นี่ครับผมคือคือถ้าพูดตามตรงเลยครับผมนะพูดได้ไหมที่ผมไม่ค่อยคอสเพลย์คือปกติเวลาผมคอสเพลย์ผมจะแท็บแล้วแล้วเวลาแท็บเนี่ย คือมันมีช่วงนึงที่ผม tap บ่อยจนผมปวด แล้วแล้วผมก็เลยไม่ค่อยทำเพราะว่ามันปวดก็ก็พักหน่อยว่านะพอดีแบบไอ้นี่ไงแต่เราอาจจะ
คอลแลบกับชัชชาติว่า
tap ไม่ถูกได้มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเหมือนกับมันก็เลยแบบอาจจะดูไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ เอาผมก็พูดตรงๆผมก็ไม่เก็บไว้หรอกครับเอาจริงเลยว่าเพราะว่าผมก็แบบไอ้นี่ไงจะเรียกว่าไงแล้วผมก็แบบผมก็ยอมรับตามตรงว่าแบบตัวเองก็แบบเออเราซิเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเราไม่จะไม่เราจะไม่ stage ถูกไหมครับผมนะแต่คืออะไร จินตนาการอย่างงี้ครับผมนะคุณมีแบบเป็นเป็นแบบเป็นเป็นแท่งนี้อยู่ถูกปะ แล้วทีเนี้ยเวลาแบบเวลามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบดึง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 อย่างงี้ถูกปะ แล้วทีเนี้ย ประเด็นคือว่าเราจะทำไงให้แบบว่ามันเรียบครับผมโดยที่มันแบบเวลาใส่ไปแล้วมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้อง tap tap เนี่ยก็คือการที่ว่าเราต้องม้วนไปให้มันมากที่สุดอะม้วนไปข้างหลังอะให้ไปถึงแบบไอ้นี่เลยอะให้ไปถึงแบบเป็นแบบเออช่องช่องว่างแห่งลมเลย แล้วพอเราม้วนไปถึงช่องว่างแห่งลมปุ๊บเนี่ยมันก็จะถึงจุดสภาวะที่แบบว่ามันก็จะเกิดความเรียบโค้งมนเหมือนกับว่าแบบในช่วง moment ตรงนั้นอะมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันหายความขรุขระไปแล้วถึงเวลานั้นนะผมนะเออเขาเรียกว่า tap นะครับผมนะพูดง่ายๆว่าแบบว่างัดหำไปหาค่ะงัดหำไปหาไข่งัดไข่ไปหาตูดเออ เนี่ยก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยคนก็เลยเบื่อไงอันนี้บ่นอะว่าเรื่องเรื่องเรื่องเก่งมันนอกเรื่องเก่งมันไม่เข้าประเด็นสักทีนึงคนก็เบื่อแล้วก็อยากจะดูแล้วครับว่าโรงเรียนแบบโรงเรียนแบบเออนิยมยอดคนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะดูแซะแล้วแล้วเนี่ยแล้วก็นอกเรื่องแบบเนี้ยคนเขาเลยไม่ชอบไงอยู่โอ้ยแหกปากแล้วเห็นไหมเออแต่แต่เอาจริงๆนะคือผมแบบผม grateful นะผมแบบคือจริงๆเห็นเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับผมโดนทัวร์ลงหรืออะไรใช่ไหมแต่ว่าจริงๆไม่นะเว้ยผมโคตร grateful เลยเนี่ยนะว่าผมก็อยากรู้แหละว่าแบบคนคิดยังไงกับผมหรืออะไรอย่างงี้ไงเพราะว่าแบบ คือผมไม่รู้นะผมเป็นประเภทที่แบบจริงๆอะผมเป็นคนขี้คิดมากนะเว้ยที่แบบว่าผมอยากรู้ว่าคนเขาคิดยังไงกับเราอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่พยายามจะดันทุรังถามทุกคนบ่อยไงว่าเฮ้ยมึงคิดไงกับกูวะมึงคิดว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างมึงคิดว่าเป็นไงบ้างผมมันจะชอบกลับไปคิดคนเดียวไงปกติเพราะว่าไม่อยากจะถามบ่อยกลัวพวกคุณจะรำคาญผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่จะแบบจะต้องมานั่งคอยถามบ่อยๆว่ามึงคิดไงกับกูเลยนู่นนี่นั่นอะ แต่แบบการมีอะไรแบบนี้มันทำให้ผมได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเออถึงจุดนั้นแล้วเราก็แบบสามารถปรับได้อะไรได้เราสามารถที่แบบว่าจะแบบค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าลดลดลงในเรื่องที่มันไม่ดีหรือว่าเรื่องที่หลายคนไม่ชอบแล้วเราก็จะได้แบบทำให้แบบว่ามันแบบดีขึ้นอะไรขึ้นเราสามารถที่แบบว่าจะแบบ ปรับปรุงได้อะไรแบบนี้ถูกไหมล่ะครับผมนะเออไอเรื่องแบบนี้แหละก็แบบ การ shout out เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากอะในมุมมองผมอะผมรู้สึกว่าผมอยากโดน shout out ผมอยากโดน call out มากอะเพราะเราจะได้รู้ไงว่าเราแบบทำตรงไหนที่มันผิดหรือยังไงละกันนะตรงนี้นะครับผมนะ